สวัสดีครับผมปอน Street Player ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำฟาร์มเหล็กต่อกันดีกว่านะฮะซึ่งผมก็ได้ทำต่อไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ถึงชั้น2แล้วนะครับโอเคนะฮะ นะครับโอเค ดูลาดราวประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไปทำต่อนะครับโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคซึ่งตอนนี้ Iron Golem ของผมเกิดโคตรแบบว่าโคตรเยอะนะครับ double จะเยอะนะผมบอกเลย โอเคแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะ ก่อนอื่นผมจะฆ่าดีไหมครับเนี่ย ก่อนอื่นนะฮะก่อนอื่นผมจะ ทำแบบนี้ โอเค ต่อขึ้นไปชั้น2นะครับ โอเค จากนั้นทำแบบนี้นะฮะ ต่อขึ้นไปเลยครับผม ชั้น2นะฮะ โอเคซึ่งผมก็ได้ทำไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่คือว่าผมยังไม่ได้ทำ ไอ้ที่อยู่ของ NPC Pillager นะครับโอเคซึ่ง นะครับชั้นที่1นะครับชั้นที่1ผมก็ได้นำ NPC Pillager เอาเข้าไปในฟาร์มเหล็กของเราแล้วนะครับ โอเคนะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้เลยครับ ซึ่งตอนนี้ NPC Pillager ของผมนะฮะ ได้อยู่ครบทั้ง4ด้านแล้วนะครับตอนนี้ Iron Golem ของผมก็เกิดแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ได้สังหารเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอต่อไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทางรถไฟสิ้นสุดสายเพียงเท่านี้นะครับโอเคโคตรสูงนะผมบอกเลยโอเคนะฮะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะวางประตูนะครับโดยการหันหน้าเข้าแบบนี้นะฮะแล้วจากนั้นก็ แบบนี้วางรัวๆนะครับ ทำไมผมวางไม่ได้ครับผมอ๋อ มันบั๊กนะครับโอเค วางแบบนี้ทุกมุมเลยนะฮะ โอ้โหมันจะแหลกอะไรกันนักกันหนาครับเนี่ย โอเคตรงนี้ไม่เกี่ยวครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเค ถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหผมบอกเลย ทำไมมันไม่วางประตูให้ผมครับ คือว่าต้องรอใช่ไหมเนี่ย โอเคประมาณนี้นะฮะ โอเควางแบบนี้ก็เป็นอันสวยนะครับ ผมบอกเลย2ชั้นน่าจะได้ประมาณมหาศาลมากครับเดี๋ยวผมอาจจะทำที่แบบว่ายืน AFK ด้วยนะครับแบบว่าไม่มี monster มารบกวนนะฮะแบบว่ากึ่งกลางระหว่างชั้นที่1กับชั้นที่2นะครับโอเคแบบว่าทำให้ผมอยู่แบบว่า ปลอดภัยด้วยนะครับทำห้องเล็กๆนิดนึงนะฮะ โอเคจะเสร็จแล้วครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งสักครู่นะฮะ โอเค มันก็เยอะเหมือนกันนะครับโอ้โหมันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับโอเคนะฮะยิ่งใหญ่อลังการนะผมจังหวะนี้ โอเค วางไม่ได้แล้วขอบคุณครับ โอ้โหประมาณนี้ก็เป็นอันสวยนะฮะโอเค เล็กมุมนึงครับ โอ้โหหมดล่ะ ไม่เป็นไรครับผมมีเยอะผมบอกเลย โอเค ก็ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับโอเคครับผม คือว่าผมจะลงยังไงล่ะทีนี้ โอเค เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นก็ ทุบได้เลยครับทุบได้เลยครับไม่ใช่ครับเดี๋ยวผม ลงไปด้านล่างแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อไปเอาน้ำด้วยแล้วก็ทำแบบว่าจุดสังหาร Iron Golem ของเรานะฮะ อย่าโดนขอบเชียวนะ โอเคถือว่าได้อยู่ฮะ แล้วผมจะ นี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นทางนั้นก็ได้ครับ โอเคฟาร์มแคคตัสของผมก็ ผลิตผลผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมแวะดูนิดนึงนะฮะ ก็ได้ออกมาโอ้โหเกือบ3แถวผมบอกเลยโอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ Iron Golem ก็จะตกลงมาตรงนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำที่สังหาร Iron Golem นะฮะ ซึ่งผมจะมาทำโอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยล่ะ โอ้โห ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเนี่ยผมต้องจัดการแล้วเนี่ย ทำจังใดครับทำจังใดครับจังหวะนี้ ก่อนอื่นครับต้องมีไอ้นี่ครับ เดี๋ยวผมขอสังหารแป๊บหนึ่งนะฮะ อันผมขอ ปายานี้แป๊บ ผมปาใส่ตัวเองอีกขอบคุณครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ขอบคุณครับ โอ้โหตีไม่ค่อยแรงโอ้ อันนี้คือตีไม่ค่อยแรงนะครับ Iron Golem โอ้ย โอ้โห มันตกมากี่ตัวครับในจังหวะนี้ โอ้โหหลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ถือว่าได้อยู่ฮะเดี๋ยวผมขอสังหารแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอย่ามา โอ้โหฆ่ายากเหมือนกันครับผม โอเคผลผลิตก็จะออกมาตรงนี้นะครับโอเคแต่ก่อนอื่นผมขอทำ อันนี้ครับโต๊ะครับโต๊ะหนึ่งนะฮะ โอเคเพื่อที่ผมจะทำแบบว่า ทำกล่องเชสแบบว่า3อันนะครับวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับขอแค่เรามี อันนี้นะฮะ มันชื่ออะไรครับฮกฮกอะไรนี่ครับฮกฮกอะไรสักอย่างนี่ครับผม ไม่รู้นะฮะจากนั้นก็ตามด้วยกล่องนะครับกล่อง1กล่องนะฮะ กล่องผมไม่มี ขอบคุณจ้าบ เดี๋ยวผมไปเอาตรงนั้นก็ได้ครับบ้านผมมีเยอะผมบอกเลย โอเค กลับสักครู่ครับ กลับบ้านผม ลาวาผมยังไม่ได้ไปเอานะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะมีนะ ผมจำได้ ผมบอกเลย โอเค เอามากล่องนึงพอครับ ผมทำไมผมโง่อย่างนี้ครับ ทำไมผมไม่ทุบ ตรง ฟาร์มเหล็กของผม ผมก็ว่า โอ้โห สมองไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอเค จากนั้นนะครับ มันก็จะ คราฟเป็นอันนี้ได้นะครับ มันชื่ออะไรครับ ไม่รู้ครับ คราฟมาก่อนนะฮะ มันจะสามารถวางแบบนี้ได้ครับผม เดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับ โอเค วางแบบนี้ได้นะฮะ โอเค ถ้ากล่องเคสธรรมดานะครับ ถ้าวางมันจะเป็นกล่องคู่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นกล่องแบบนี้นะครับ โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ จะดูสังเกตง่ายๆครับ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆสีแดงนะครับ เนี่ยครับ โอเค มันจะคล้ายๆสีแดงนะครับ แต่2อันนี้มันจะคล้ายๆสีดำนะครับ เป็นกล่องเชสธรรมดาเนาะ โอเคครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกมาแป๊บหนึ่งเหล็กผมเยอะผมบอกเลย โอเค จากนั้นก็คราฟเป็น อันนี้5แล้วใช่ไหมครับ 6 7ผมคราฟเลย ผมบอกเลย โอเคครับ คราฟเกินมา1อันนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร โอเค อันดับแรกนะครับ ให้เรา วางแบบนี้ วางบล็อกที่3นะครับ ใช่ไหมฮะ วางบล็อกที่เท่าไหร่ครับ วางแบบนี้ ใช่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  ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ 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 ต้องวางแบบนี้ครับผม แบบนี้นะฮะ โอเค แล้วก็วางแบบนี้ นะครับ นะ เดี๋ยวผมขอวางกระจกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ โห มืดไวจังเลย โอเค วางแบบนี้ โอเค ตรงนี้ผมวางผิดนะฮะ ทุบแป๊บ โอเค จากนั้นออกไปครับ ออกไปครับ โอเค ออกไปแล้วก็วางตรงนี้ เดี๋ยวผมขอทำแบบว่าที่เปิดปิดค้างก่อนนะครับ โอ้โห ผมไม่มีบล็อกแบบว่าบล็อก cobblestone นะฮะ ขอประมาณ6อันพอครับ 3 4 5 6 โอเค ทุบแบบนี้นะฮะ เร็วกว่ากันเยอะผมบอกเลย ผมขี้เกียจไปเอานะฮะ มีแบบว่า โอเค ขอบคุณครับ โอ้โห วางแบบนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็น อันนี้นะครับให้กลายเป็น Stone Brick หมดเลยนะฮะเพื่อที่ว่าผมจะได้วาง แบบนี้ได้นะครับโอเคถ้าผม ไม่วางStone Brick นะครับมันจะไม่สามารถวางได้นะครับโอเคนะฮะ โอเคแล้วก็เปิดมันทุกบานเลยนะครับโอเคจากนั้นก็ฟาร์มเหล็กเราก็จะมีที่สังหารนะฮะ จากนั้นก็แค่เอาลาวามาวางแค่นั้น ครับผมแค่เอาลาวามาวางครับผมจังหวะนี้ก็ เป็นอันเสร็จนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอ ไปเอาลาวาใน Nether สักครู่นะครับเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนึงนะฮะเพื่อความรวดเร็วทันใจคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมกลับเข้าสู่เรื่องของเรานะฮะโอเค เรามาต่อกันเลยนะครับโอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ เนื้อผมโอเค อันดับแรกนะครับอันดับแรกผมคำนวณผิดนะฮะผม ให้เราทุบตรงนี้นะครับโอเคให้คุณผู้ชมทุบตรงนี้ออกนะฮะ โอเคจากนั้น ข้างในนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะให้เราทุบแบบนี้ โอเคจากนั้นวางแบบนี้เปิดโอเค ซึ่งมันจะสามารถวางลาวาได้นะครับโอเคแล้วก็วางแบบนี้โอเค จากนั้นนะครับจากนั้น แบบนี้ โอเคเดี๋ยวผมทำแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ต่อยาวออกมา2บล็อกนะครับ1เดี๋ยวผมขึ้นแป๊บ2โอเคจากนั้นก็ทำขอบให้มันสักเล็กน้อยนะครับ โอเคประมาณนี้ก็เป็นอันสวยนะฮะ แล้วก็ครับจากนั้นก็ใส่ลาวาลงไปนะครับ เปิดตรงนี้ครับผมเปิดตรงนี้กับตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้ก็ปิดนะฮะ ใส่ลาวาครับจังหวะนี้ โอเค ออกมาประมาณนี้นะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงครับอย่าไหลลงไปนะ โอเคแบบนี้เป็นอันสวยนะฮะโอเคครับผมประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ปิดไปเลยนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะ โอเคโอ้โหคิดสดนั้นเนี่ยผมบอกเลย โอเคเมื่อกี้ผมลองวางดูครับมันวางไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยใช้วิธีนี้แทนนะครับโอเค ประมาณนี้ก็น่าจะสวยนะฮะ โหไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะผมบอกเลย โอเคประมาณนี้นะครับ iron golem คงไม่แบบว่าไม่ค้างข้างบนนะฮะโอเคประมาณนี้จากนั้นก็ทำแบบนี้ เหมือนเดิมนะฮะโอเค ต่อออกมา2บล็อกโอเคจากนั้นก็ล้อมรอบกรอบนะครับ โอเคถอยแป๊บ โอเคทำเหมือนเดิมนะฮะ step เดิมนะครับ วางบล็อกตรงนี้ข้างในกั้นไว้จากนั้นทุบบล็อกตรงนี้ออกโอเค ประมาณนี้ลาวาใส่นะฮะ โอเคลาวาผมก็ตักมาเกินด้วยนะครับ เมื่อกี้เกือบโดนปากกระโหกสอยนะผมบอกเลยเมื่อกี้ โอเค โอ้โหสวยงามมากผมบอกเลย โอเคนะครับประมาณนี้ นะฮะ โอเค เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับจุดสังหาร ของ iron golem นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยเอามาใส่ทีหลังละกันนะครับตรงนี้ ส่วนข้างบนตรงนี้ผมจะขอแบบว่าทุบออกเลยนะฮะ จะขอไม่ยุ่งเกี่ยวอีกต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าแบบว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขอีกทีนึงนะฮะ ตรงนี้ก็ทุบไปเลยนะครับทุบเร็วผมบอกเลยนั่นไง โอเค โอเคเหมือนเดิมไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคกลับเข้าสู่อันนี้ของฝนตกลา โอ้โหขอบคุณครับทีหลังไม่ต้องนะ โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างฟาร์มของผมต่อนะครับ ฝนดันมาตกอีกขอบคุณครับแหลกด้วยโอ้โห มาพร้อมนะผมบอกเลย โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเดินทางไปตรงนู้นแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคจะถึงแล้วฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตักน้ำก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนนะฮะเพื่อวางน้ำนะครับแล้วก็ทำที่อยู่ของ NPC Pillager นะฮะ โอเคตักน้ำตักน้ำ ขอกี่ถังดีครับโอเคมีกี่ถังเอามาให้หมดนะครับใส่ในตัวให้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมขอที่นอนไปด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ iron golem อย่าตบผมนะตบผมนี่รู้เรื่องนะผมบอกเลย ขึ้นไปด้านบนนะฮะ โอเค ส่วน รางรถไฟนี้ผมบอกเลยผมคราฟง่ายมากครับใช้เหล็ก6ก้อนนะครับเหล็กผมก็เอามาจากฟาร์มซอมบี้ของผมนะครับ ใช้6ก้อนนะฮะแล้วก็ไม้ stick อีก1อันนะครับ แล้วก็มันจะ craft ได้ตั้ง16อันนะครับ เนี่ยครับรางแบบนี้ครับ16อันโคตรจะเยอะนะผมบอกเลยโอเคนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะฮะ โอเคระวังน้ำกันเลยนะฮะ อันดับแรกผมขอทำน้ำ Infinity ก่อนนะครับ โดยการทำแบบนี้ เดี๋ยวผมขึ้นแป๊บ โอเค วางแบบนี้แล้วก็วางเว้นบล็อกนะฮะ โอเค จากนั้นมันก็จะกลายเป็นน้ำ infinity ให้เรานะฮะ โอ้โห ขอบคุณครับ จากนั้นก็ตักได้รัวๆนะฮะ จังหวะนี้ อ้าว ตักน้ำครับ ตักน้ำ โอเค ขอบคุณครับ โอเค ด้านนี้ด้วย โอเค ประมาณนี้นะฮะ โอเค ตักน้ำได้รัวๆครับจังหวะนี้ โอเค ไปตรงนู้นต่อนะฮะ โอเค ทำแบบว่าอย่าให้ iron golem มันแบบว่ามันยืนได้นะฮะ ให้มันไหลไปตามน้ำที่เราวางหลุมกับดักไว้นะครับ โอเค ตักน้ำแป๊บ โอเค ด้านสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวก็เป็นอันเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ขนย้าย NPC Pillager กันต่อนะฮะ วิธีขนย้ายก็ง่ายมากครับผม โอเค เดี๋ยวผม ขอแบบว่า ขนย้ายให้สักประมาณ2ตัวพอนะฮะ2ตัวให้คุณผู้ชมดูพอนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็เป็นอันสวยนะฮะ ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค จากนั้นก็ทำอะไรนะ ผมจะทำอะไรเนี่ย จากนั้นก็ทำอันนี้นะครับ ที่อยู่ของ NPC Pillager นะครับ โอเค เดี๋ยวผม วางบล็อกแป๊บ โอเค แล้วก็วางแบบนี้ โอเค ที่อยู่ของ NPC Pillager ก็ทำกันง่ายๆนะฮะ โอเค ก็ทำแบบนี้นะครับ หาจุดกึ่งกลางนะฮะ จุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ 2บล็อกนะฮะ โอเค จากนั้นก็วาง เดี๋ยว 1 2 3 1 2 โอเค จุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ล่ะ ถ้าผมไม่เคนะ ว่าตั้ง3ล่ะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ 3ก็3ครับผม โอเค ทำแบบนี้นะฮะ ผมจะทำยังไงดีฮะ แบบนี้ละกันครับ เคขุดลงไป1บล็อก อย่าหวัง โอเค ผมนึกว่าผมจะตกเมื่อกี้ จากนั้นก็ขุดตรงนี้ แบบนี้ โอเค จากนั้นทุบตรงนี้ออกนะฮะ โอเค ประมาณนี้ กลับเข้าใส่เหมือนเดิมแล้วก็ทำแบบนี้ โอเค แบบนี้ก็เป็นอันสวยนะฮะ จากนั้น 1 2นะครับ ผมดูแป๊บ 1 2เดี๋ยวครับ โอ้โห ผม ทำแบบนี้ล่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่ โอเค เป็นอันสวยนะฮะใครทักเฟซมานะผมบอกเลยผมกำลังอัดคลิปอยู่โอเคนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค วางแบบว่าขึ้นสูง3บล็อกนะครับตอนนี้กี่บล็อกแล้วนะ2บล็อกโอเค อีกบล็อกหนึ่งครับโอเค โอเคประมาณนี้ก็เป็นอันสวยนะครับจากนั้นให้เอาน้ำนะครับเอาน้ำตรงนี้แล้วกันผมขอเอาตรงนี้นะฮะ โอเคเอาตรงนี้ ถึงอยู่ล่ะโอเค วางแบบนี้นะฮะแบบนี้เลยครับแบบว่าให้มันเต็มเลยนะครับ โอเค เต็มหรือยังนะฮะ น่าจะเต็มแล้วโอเคประมาณนี้นะครับทำแบบว่าทุกด้านเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับเมื่อผมวางแบบนี้หมดแล้วทุกด้านแล้วนะครับโอเคนะจากนั้นก็เป็นขั้นตอนในการวาง slab นะฮะแต่ตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องวาง slab ก็ได้ครับเพราะว่ามันวางไม่ได้ครับโอเคนะฮะมันวางไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็ ไม่ต้องกลัวครับซอมบี้มันไม่เกิดหรอกครับโอเคนะฮะซอมบี้มันไม่ spawn เกิดหรอกครับเพราะว่ามันจะ ยังไงครับ มันสุดแล้วนะครับโอเคมันสุด map แล้วนะครับมันก็ไม่สามารถเกิดได้แล้วนะฮะแต่ตรงนี้นะครับตรงนี้ให้วางได้ครับผม โอเควางตรงนี้แล้วกันฮะเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะเกิดนะครับ ผมว่าคงไม่เกิดหรอกครับคงไม่เกิดหรอกโอเคนะฮะน่าจะไม่เกิดหรอกครับเพราะว่ามัน บล็อกครึ่งเองนะฮะมันไม่เกิดหรอกนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าแบบว่าทุกด้านเลยนะครับ โอเคผมขอวางสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคขึ้นแป๊บ ลง โอเคประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวก็เป็นอันเสร็จนะฮะ ผมไม่กดนั่งได้ไหมโอเคครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขนย้าย NPC Villager มาไว้นะครับ ซึ่งสแลบนี้ยังไม่ต้องวางนะฮะแล้วผมจะวางทำไมครับผมก็ว่าผมจะวางรางรถไฟจังใดครับเนี่ยเฮ้ยอย่าขอบคุณครับผมตายแล้วโอ้โหไม่ตาย โอ้เป็นไม่ได้จังใดไม่ตายโอ้โหขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณสวรรค์ขอบคุณสวรรค์โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห โอเคนะฮะเดี๋ยวผม ทำเป็นตัวอย่างสักประมาณ2ตัวก่อนนะครับขนย้าย NPC Villager นะฮะ โอเคนะครับผมวิธีการง่ายๆนะครับให้ แบบนี้นะครับให้ วางรางรถไฟไว้ตรงมุมแบบนี้นะครับจากนั้นให้วางตัวของรถไฟแบบนี้เดี๋ยวผมกินแป๊บ โอเค จากนั้นก็ รอแบบว่าให้ NPC Pillager ชิดมุมแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราดันรถไฟนะฮะ ดันรถไฟแบบนี้นะครับ ดันรถไฟเข้าหาตัว NPC Pillager นะครับ แล้วมันจะ เดี๋ยวครับNPC Pillager ยังไม่ชิดมุมนะฮะ ต้องรอชิดมุมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำแป๊บหนึ่ง รอให้มันชิดมุมแบบนี้ โอเค จากนั้นก็ดันเข้าไป โอเค แบบนี้ แล้ว NPC Pillager ก็จะ ขึ้นรางรถไฟแบบว่าทันทีนะฮะ โอเค แล้วก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไปโลด โอ้โห สงสัยลำบากครับ มันสูงนะฮะ มันสูงลำบากหน่อยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ลำบากหน่อยครับ โคตรสูง แล้วผมจะ โอ้โห มัน ลำบากเกินไปไหมครับเนี่ย โอเค ผมทุบตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค ตัดทางรถไฟ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ไปสิครับ สักตัว สักตัว โอ้โห แบบนี้มันขึ้นยาก โอ้โห ผมว่าผมไม่ได้แล้วฮะ ไม่ได้แล้วฮะ เดี๋ยวผมขอแบบว่าช้าๆนะครับ ช้าๆ น่าจะได้อยู่นะฮะ โอเค ลองช้าๆดูครับ ไม่ได้ ขอบคุณครับ ทุกทีผมทำยังไงครับ เอาขึ้นไปเนี่ย ทุกทีมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกทีมันไม่ใช่แบบว่าเนินสูงแบบนี้มากเกินไปนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาขึ้นได้หรือไม่นะครับ โอ้แล้วมันก็แบบนี้ โอ้โห ขอบคุณครับ แล้วก็บังคับอะไรมันไม่ได้ด้วยนะฮะ รอผมมีทองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อย ทำแบบว่ารถรางแบบว่าที่มันเร่ง speed นะฮะ ที่มันจะ speed ขึ้นได้นะครับ โอ้โห ขึ้นไปสิครับ ขอร้อง ขอร้อง ขึ้นไม่ได้ นะฮะ โอเคนะครับ เอาเป็นว่า ชั้น2นะครับ ทำไม่สำเร็จนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมรอผมไปหาทองก่อนนะฮะ โอเคครับ ไม่สำเร็จจริงๆเหรอเนี่ย ต้องสำเร็จแด้ มันต้องได้ โอ้โห ขอบคุณครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เดี๋ยว แบบว่ารอผมได้ โอ้ย รอผมได้แบบว่าได้ทองก่อนนะฮะ โอเค ทองผมก็หายรัวๆผมบอกเลย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรครับ เสียใจแต่ไม่เสียดายนะฮะ เสียใจแต่ต้องเสียดายนะครับ โอเค เป็นว่า ชั้น2เราจะยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าชั้น2ไม่สำเร็จนะฮะ รอผมได้แบบว่า ได้ทองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้คุณผู้ชมดูอีกทีนึงนะฮะ โอเค Iron Golem ก็ตกลงมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูวัตถุดิบแป๊บนะฮะ ไปดูไอเทมที่มัน drop ได้นะครับ โอเค กล่องนี้ก็เปิดได้แบบว่าเหมือนเดิมนะฮะ โอเค โอ้โห ยังไม่ตกออกมาสักตัวเลยล่ะ ขอบคุณครับ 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 โอเค เดี๋ยวผมขอยืนแช่ไว้นี่สักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงก่อนนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ผมขี้เกียจรอนะครับ โอเคนะฮะ เอาเป็นว่าเราเดี๋ยวเรามาดูกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอเค ผมเอาไว้ดูในคลิปหน้าแล้วกันฮะ คลิปนี้ผมก็ขี้เกียจรอนะ ผมบอกเลย เดี๋ยวผมยืน AFK ค้างไว้ถึงคลิปหน้าเลยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอทิ้งไว้นะครับ โอเคนะฮะ โอเคผม สวัสดีครับ